กลุ่มหนึ่งคือหลักสูตรของการใช้คอมพิวเตอร์เพื่องานธุรกิจนะครับ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในกลุ่มของผมคือ หนึ่ง เพิ่มระยะเวลาในโครงการเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น คืออยากให้เพิ่มช่วงเวลาในการ จัดอบรมนะครับ สอง ควรมีหลักสูตรหรือความรู้พื้นฐานทางภาษาอังกฤษ ให้มีการประเมินหลังการอบรมว่ามีผู้พิการกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไปทำงานในสถานประกอบการ อันนี้น่าจะหมายถึงผู้พิการที่ได้รับคัดเลือกเข้าสู่องค์กรหรือสถานทำงานจริงนะครับ
เนื่องจากว่าของเราผลิตนะบัณฑิตออกไปเยอะมากในในการทำงาน จากจากเป้าหมายของเราก็คือคนที่เรียนคณะนี้เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างมากนะทั้งออกแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับสั่งดีเราก็เลยแบ่งเป็นภาควิชานะครับ เพื่อที่จะระบุชัดเจนว่าเขาเรียนอันนี้เพื่ออะไรยังไงนะครับ ในภาควิชาของเราเนี่ยมันต้องมีพื้นฐานค่อนข้างพอสมควรแล้วต้องมีความชอบ ดังนั้นคนที่เรียนต้องมีพื้นฐานแล้วมีความต้องการนะครับ มีความต้องการชัดเจนว่าเรียนไปเพื่ออะไรนะโดยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของข้อสอบนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบพื้นฐาน อันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อสอบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเป็นข้อสอบพื้นฐานเอนทรานซ์เหมือนเวลาเข้าสถาปัตย์เข้าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ต้องมีข้อสอบก็
เอ่อการที่คนพิการจะมีความรู้ไปทำในองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ แต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีความจำเพาะ ของการที่จะต้องรู้แล้วก็ต้องการทำงานด้วย
เรียนแล้วมีงานทำโดยที่ไม่เกี่ยงวุฒิเนื่องจากว่าเรามีปัญหาว่าเว็บที่มันใช้ความรู้ความสามารถมากๆที่มารวมกันทำเนี่ยปรากฏว่าตัวน้องๆคนที่ทำอาจจะมีความรู้ในระดับการศึกษาภาคบังคับแค่ม.ต้นเพราะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของการไม่รับเข้าทำงานเพราะนั้นก็น่าจะมีการทำลักษณะเหมือนกับทางผู้ประกอบการเนี่ยให้รับรองหลักสูตรนี้เช่นการทำ เอ็ม โอ ยู เราเชื่อว่า template เนี่ยโมเดลมันน่าจะสอดคล้องกับความต้องการของหลักสูตรวิชาชีพแล้วก็ผู้ประกอบการก็น่าจะนำมาเทียบและพิจารณาประกอบกับการทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยเพื่อให้หลักสูตร ผู้ที่มีความพิการได้สามารถทำงานอาชีพนะครับ
กลุ่มที่สี่นี้เรามองเป็นภาพรวมนะครับ ภาพใหญ่คือก่อนที่เราจะสรุปมาเนี่ยเราจะคุยก่อนแล้วว่า ปัญหาเนี่ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นภาคเอกชนผมว่าอาจจะเกิดน้อยหน่อยส่วนมากเรานี้จะเป็นภาครัฐ ภาครัฐเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีกฎระเบียบ คุมอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะมา เอ่อช่วยเหลือ คนพิการเนี่ยค่อนข้างยาก ก็เลยเสนอว่าควรจะเป็นภาพรวมโดยเป็นลักษณะ ต้องหน่วยงานรัฐเลยเป็นมองเป็นแมกโครเลยทั้งหมด ทั้งเรื่องระเบียบนะครับ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับคนพิการในการที่จะเข้ามาทำงาน กฎระเบียบหรือว่าวิธีการรับคน ไปเทียบกับคนทั่วไปเนี่ย ผมว่ามันจะโหดไป โอกาสเนี่ยจะจะยากสู้เอ่อเราเสนอว่าให้คนพิการด้วยกันเนี่ยแข่งกัน มีโอกาสมากกว่า ก็เลยเสนอให้สมาคมผู้พิการนี่นะครับ สรุป แล้วก็ทำแผนเลยเสนอ เอ่อผู้รับผิดชอบแล้วก็ต้องผลักดันให้ได้นะทำเป็นเอาเป็นนโยบายแห่งชาตินั่นแหละ
จริงๆแล้วจุดสิ้นสุดของพี่ที่จะต้องทำต่อไปก็คือหนึ่ง พี่จะต้องได้อบรมแล้วคนพิการจะต้องได้งานทำอีกส่วนหนึ่งก็คือได้เล่มที่เป็นในเรื่องของไกด์ไลน์แนวทางให้กับคนพิการ